อันไหนก็ดูเหมือนไม่ใช่ แสดงว่าเริ่มมีปัญหาแล้วค่ะ ว่าเอ๊ะมันไม่ตรงเป๊ะอย่างที่เราคิดเอาไว้ถูกไหมเพราะฉะนั้น ลองดูอีกทีนึง ก็คือว่า มันไม่เป็นโรคจริงนะ ไม่ใช่แค่อยากให้หายก็หายนะ แล้วก็บอกว่า สาเหตุก็คือเซโรโทนินไม่ balance ถ้าเซโรโทนินไม่ balance ก็จะเกิดอะไร เกิดปัญหานอนไม่หลับ รู้สึกเศร้าหงุดหงิด รู้สึกไม่มีสมาธิไม่มีเรี่ยวแรงกินไม่ลง แล้วก็รู้สึกไม่ยินดียินร้ายอะไร เพราะฉะนั้นตัดข้อที่ไม่ใช่จริงๆดูดีกว่า ไล่ข้อ 4 ดีกว่า เมื่อกี้เราไล่ข้อ 1 แล้วใช่ไหม Effective ways to reduce depression อันนี้ไม่ได้พูดแน่นอน ก็ไม่ได้บอกว่ารักทางแก้ยังไง นี่เป็นผิดแน่ๆ ให้ผิดไป2อัน ผิดแน่ไม่เอา Nobody knows the effect of the depression ไม่มีใครรู้ผลกระทบเกี่ยวกับ depression อันนี้ก็เหมือนจะใช่นะ ลองเก็บไว้สักหน่อย ข้อ 2 can be prevented รักษาได้ นี่ก็ไม่ใช่ ไม่ได้พูดถึงกับรักษาเลย นั้นเหลือข้อ 1 บอกว่า depression affects our body and mind มีผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจ ดูแล้วมันจริงนะ มันถ้ามันเขาบอกเซโรโทนินไม่ balance ใช่ไหม พอถ้ามันไม่ balance ปุ๊บจะเกิดโรคพวกนี้ 1 2 3 4 5 6 เกิด 6 อย่าง ถ้ามันบอกว่าเขาบอกว่ามีผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจ ดูซิว่าไอ้6อย่างเนี่ยมันกระทบร่างกายและจิตใจจริงไหม Trouble sleeping ร่างกายนอนไม่หลับ รู้สึก sad แล้วก็หงุดหงิด เศร้าแล้วหงุดหงิด นี่จิตใจสิ เอ๊ะเริ่มเข้าเขานะข้อหนึ่ง คบมีไม่มีสตินั่นก็จิตใจใช่ไหมจิตใจไม่ดีก็คุมไม่ได้เหมือนบ้าๆนิดนึง รู้สึกประทายกินไม่ลงนี่ร่างกายนะ ไม่มีเรี่ยวแรงก็ร่างกาย ไม่ยินดียินร้ายอะไรก็จิตใจแสดงว่าข้อหนึ่งเนี่ยมันถูกที่สุด งั้นข้อนี้ก็ยังผิดอยู่ดีเห็นไหมคะน้องบางทีเนี่ยทำข้อสอบเนี่ย มันอาจจะไม่เป๊ะๆไม่ง่ายที่เราคิดเอาไว้ บางทีเราก็ต้องมาดูแล้วดูอีกเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องค่อนข้างที่จะรอบคอบนิดนึง ข้อต่อไป the word this refers to this คืออะไรเราเคยเห็น this ไปแล้วถูกไหมที่พี่บอกให้ดูเอาไว้ this ก็คือ เห็นไหมที่พี่บอกว่ามันคือ serotonin imbalance of serotonin ดูซิว่าอันไหนตรง เห็น imbalance ปุ๊บ chemical imbalance เขาบอก serotonin คือ chemical ใช่ไหมนี่มันคือ serotonin นั่นเองเขาขี้เกียจพูดซ้ำเข้าข่ายถูกต้อง divorce ไม่เกี่ยวเลยการหย่าร้าง belief ความเชื่อยิ่งไม่มีใหญ่เลย daily event เหตุการณ์ทั่วๆไปยิ่งไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นตอบข้อหนึ่งไอ้ this ที่เขาพูดถึงคือ chemical imbalance ข้อต่อไปบอกว่า according to the passage, depression results from ตาม passage ตามบทความเนี่ยโรคหดหู่เนี่ยเกิดมาจากอะไร ข้อหนึ่งบอก poor diet กินไม่ดีก็คือ poor คือจน กินอย่างยากจนก็คือ อาหารไม่ครบห้าหมู่ เขาบอกว่า เขาเกิดจากอะไร ไอสิ่งที่เกิดจากมันอยู่ใน paragraph แรกเลยค่ะน้องๆค่ะ เห็นไหมคะ trigger ที่เราบอกมีสาเหตุมาจาก stressful life events คือเหตุการณ์เศร้าๆในชีวิตคือหย่าร้างหรือการตาย หรือว่า no reason appear no apparent reason คืออาจจะไม่มีเหตุผลอะไรก็ได้ อาหารไม่ครบไม่เกี่ยว lack of exercise ขาดการออกกำลังกายไม่มีบอกเลย known and unknown factors ปัจจัยที่ทั้งรู้แล้วก็ไม่รู้มันตรงแฮะ ที่รู้ก็คือเกิดจากชีวิตมันหดหู่นะ เกิดเหตุการณ์ที่เศร้าสร้อยที่เครียด unknown ก็คืออาจจะเกิดจาก no apparent reason น่าจะถูกเก็บไว้ ข้อ 4 taking specific drugs take drug take medicine ก็คือกินยา กินยาที่บางตัว ไม่เกี่ยวกับยาเลยเห็นไหมเขาไม่ได้พูดถึงยาเลย มีพูดถึงยา paragraph สุดท้ายคือยาที่ช่วยรักษาโรคนี้ไม่เกี่ยวกัน ไม่ใช่สาเหตุที่เกิดโรคนี้ ข้อต่อไป the word concentrate means concentrate คืออะไร เมื่อกี้เราพูดว่า concentrate แปลว่าโฟกัสใช่ไหมก็คือมีสติมีสมาธิที่จะมุ่งไปทำอะไร Direct your actions direct เหมือนสั่งการกระทำอันนี้ก็สั่งมันไม่ใช่การกระทำสติคือเกี่ยวกับความคิด action เป็นการกระทำไม่เกี่ยว earn your living earn someone's living ก็คือทำมาหากินหาเงิน ถ้าจะพูดก็คือ I earn my living by นะคะน้อง being a teacher ฉันทำมาหากินโดยอาชีพเป็นอาชีพครู ไม่ใช่ make up your mind make up someone's mind ก็คือตัดสินใจ ไม่เกี่ยวเลย เพราะฉะนั้นเหลือข้อ 4 control your thought ควบคุมความรู้สึก ควบคุมความคิด น่าจะคือสติถูกไหมถูก สมมุติเลยว่าน้องไม่รู้เขาว่า concentrate คืออะไร earn your living มันผิดอยู่แล้วใช่ไหมคะ เรื่องนี้มันเกี่ยวกับโรค มันไม่เกี่ยวกับการทำมาหากินเลย Make up your mind ตัดสินใจนี่มัน vague ไป direct your action control your thoughts ก็น่าจะรู้ใช่ไหม เราก็เดาเอาว่าอันไหนน่าจะถูกที่สุด